เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,185 บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคม ไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ 66 ลบ 42 นะครับก็ 24 ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับแล้วก็อายุ 55 ปีนะครับสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นด้วยนั่นเอง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างที่ 1 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,185 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 12,185 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือน 6,093 บาท ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,185 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น 42.5% 42.5% ของ 12,185 บาทนะครับเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 5,179 บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลย ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,185 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% นะครับ 35% ของ 12,185 บาทนะครับเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,265 บาทนะครับได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลย ตัวอย่างที่ 4 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,185 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 12,185 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 3,351 บาทนะครับ ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,185 บาท 20% ของ 12,185 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 2,437 บาทนะครับ ได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปเลย ตารางนี้นะครับในกรณี ส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆนะครับที่ไม่ได้คำนวณให้ดูในสไลด์ ก่อนหน้านี้นะครับเราก็สามารถที่จะดูจากตารางนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ลองคำนวณดูนะลองไปคำนวณดูกันได้เลยนะอย่างเช่นส่ง34 ปีได้ 5,910 บาทส่ง33 ปีได้เงินบำนาญ 5,727 บาทส่ง32 ปีได้เงินบำนาญ 5,544 บาทส่ง31 ปีได้เงินบำนาญ 5,361 บาท ส่ง29 ปีได้เงินบำนาญ 4,996 บาทส่ง28 ปีได้เงินบำนาญ 4,813 บาทส่ง27 ปีได้เงินบำนาญ 4,630 บาทส่ง26 ปีได้เงินบำนาญ 4,448 บาท ส่ง24 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,082 บาทส่ง23 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,899 บาทส่ง22 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,716 บาท ส่ง21 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,534 บาทส่ง19 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,168 บาทส่ง18 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,985 บาทส่ง17 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,803 บาทส่ง16 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,620 บาทนะครับประมาณนี้นะ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th .th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ